มาเลาะดูน้ำนาเพื่อนๆ จ๋า น้ำล้นทะลักออกมาเบิดเลย ไหลเต็ม ไหลออกจากนายายกบเพื่อนๆ น้ำมันมาหลายละ ก็ไหลไปลงคลองทางนู้นเพื่อนๆ จ๋า ทางนายายกบทางนู้นมันจะเป็นคลองน้ำน้อยๆ อันเวลาหน้านา หน้าเปิดน้ำออกจากเขาจากอะไร มันจะไหลมาทั่วสารทิศ ไหลมานายายกบแล้วก็ลงคลองเพื่อนๆ จ๋า ถ้ายายกบบ่เปิดให้เขา น้ำมันก็จะท่วมไปทั่วเพื่อนๆ น้ำมันก็จะท่วมไปทั่ว ตอนนี้ก็บ่ต้องได้เปิดยากเพื่อนๆ จ๋า มันขาดทะลักมาแล้วแหละ ไหลลงคลองเพื่อนๆ เดี๋ยวยายกบจะพาเพื่อนๆ เดินไปดูคลอง อันนี้นายายกบเด้อเพื่อนๆ นายายกบ แต่ว่ามันเป็นทางน้ำเพื่อนๆ จ๋า มันเป็นทางน้ำ เวลาหน้าน้ำกะ หน้าข้าวเหลืองกะชาวบ้านหลายๆ เจ้าของอันที่เพิ่นก็หลายๆ ที่เพิ่นก็จะเปิดน้ำมาให้ไหลลงมาทางนายายกบนี่แหละเพื่อนๆ ไหลลงมา โอ้ย แฉะเพื่อนๆ แฉะ เดี๋ยวยายกบจะถ่ายให้เพื่อนๆ ดูว่าน้ำไหลออกจากนายายกบลงมาคลองทางไหนเนาะเพื่อนๆ เนาะ พาเพื่อนๆ เดินดู บ่ได้มาหลายวันแล้วเพื่อนๆ บ่ได้ลงคลิปลงอะไรหลายวันแล้วเพื่อนๆ จ๋า ตั้งแต่บ่สบาย ดูน้ำ เมื่อวานนี่ขึ้นสูงกว่านี้เด้เพื่อนๆ เมื่อวานนี่ขึ้นสูงกว่านี้ แต่ว่าน้ำในนาก็ยังไหล คันนาขาดอยู่เนาะเพื่อนๆ เนาะ ก็ยังไหลมาเต็มอยู่ อันนี้ยายกบเดินตามขอบบ่อเพื่อนๆ เดินตามขอบบ่อสาธารณะหมู่บ้าน พาเพื่อนๆ เดินมาชมสถานการณ์น้ำ ล้นเลย น่ะเพื่อนๆ มันจะเป็นคลองน้ำ คลองน้ำเปิดไหลออกมาจากทางนายายกบนู้นเพื่อนๆ ไหลขาดมาละแหละ ล้นทะลักมา เห็นบ่เพื่อนๆ มันไกลเนาะ น้ำหลาย ยายกบบ่ลงไปถ่าย <laughs> เนี่ยเพื่อนๆ มันจะเป็นคลองเด้อ เป็นคลองไหลออกไปเนี่ย เป็นคลองไหลออกไปนู่น เนี่ยน้ำก็จะไหลอยู่อย่างนี้แหละเพื่อนๆ ไหลออกไป ชาวบ้านก็ใส่ผ้าโต่งผ้าดางเนาะ ผ้าโต่ง ดักปูดักหอยดักปลาไป ไหลแรงเด้เพื่อนๆ นี่ไหลแรงเด้นี่ ทางฝั่งทางนู้นยิ่งไหลแรงนั่น หลังอัน ก็จะเป็นท่อ มีท่อลงไป ก็จะไหลลงไปนำคลองไปนู่น ลงไปในคลองอัน ที่ยายกบไปถ่ายนะ ถ่ายตาน้ำให้เพื่อนๆ เห็นนั่นแหละ มันจะลงไปคลองนู่นเลยเพื่อนๆ โอ้ น้ำไหลแรงเพื่อนๆ จ๋า ดูเอาไหลออกจากนายายกบ อูดพุ่นน่ะ เพื่อนๆอาจจะมองบ่เห็นเนาะ ไอ้กบนั่งมองอยู่นี่น้ำไหลออกจนจนจนอยู่เนาะเพื่อนๆนะ น้ำมันไหล ออกจากนา เพื่อนๆเห็นบ่เนาะ ช่องน้อยๆ น้ำไหลแรง ปีนี้น้ำหลายเนาะเพื่อนๆ ปีนี้น้ำหลาย